เรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับถือได้ว่าเป็นอนิเมะขึ้นชื่อในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมากันเลยนะทั้งนี้เองนะครับด้วยคุณภาพภาพหรือแม้กระทั่งการขัดเกลาเนื้อเรื่องต่างๆนะครับในหลายแง่มุมนะครับก็ทำได้ดีไม่น้อยกันเลยทีเดียวและวันนี้เองครับทางทีมของ Anidex เนี่ยก็อยากจะมารวบรวมเรื่องราวทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เรื่องนะครับที่เพื่อนๆนั้นอาจจะไม่เคยรู้จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันครับรวมๆแล้วเนี่ยข้อที่เรารวบรวมมานั่นเองครับก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เรานั้นรวบรวมออกมาจากในเนื้อเรื่องซึ่งเนื้อหาหลังจากนี้มีการเปิดเผยสาระสำคัญจากในอนิเมะและมังงะเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับเหมาะกับคนที่ดูมาแล้วหรืออ่านมาแล้วนะดังนั้นแล้วเนี่ยใครเนี่ยที่กลัวโดน spoil นะครับก็กรุณาข้ามคลิปนี้กันไปก่อนได้เลยครับเมื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับกดไลค์ให้พวกเราแล้วก็ไปดูข้อแรกกันเลยครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกำลังเบื่อครับทางพวกเราทีม Anidex นั้นอยากจะแนะนำเกม Black Clover Mobile Thailand Rise of Wizard Kings เกมแนว Turn Based นะครับจากอนิเมะแล้วก็มังงะสุดโด่งดังจาก Black Clover นั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเซิร์ฟเวอร์ไทยกันเรียบร้อยแล้วนะครับและเขาเนี่ยก็มีกิจกรรมการลงทะเบียนอีกด้วยหรือว่าใครเนี่ยนะครับอยากจะร่วมสนุกกิจกรรมอัศวินใดที่ใช่คุณก็สามารถไปร่วมได้ที่หน้าแฟนเพจของ Black Clover M Rise of Wizard King นะครับเพื่อลุ้นรับไอเทมเยอะแยะเต็มไปหมดกันเลยล่ะครับมาร่วมกันสร้างอัศวินเวทมนต์นะครับตามตัวละครที่เพื่อนๆชอบได้ผ่านระบบเกม Turn Based นะครับที่กลยุทธ์เนี่ยเข้าใจง่ายรวมไปถึงสามารถอัญเชิญตัวละครโปรดของเพื่อนๆนะครับมาฝึกฝนในหน่วยอัศวินเวทมนต์ให้แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ออกเดินทางสู่การเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ให้ได้เลยนะซึ่งเรานั่นเองนะครับก็ได้เริ่มเห็นคนเนี่ยเข้าไปในกลุ่มเพื่อหาเพื่อนเล่นกันแล้วนะรับรองว่าคอมมูคนไทยเนี่ยแน่นแน่นอนครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะติดลิงก์ไว้ตรง description นะทั้งการลงทะเบียนล่วงหน้าลิงก์กิจกรรมรวมไปถึงลิงก์กลุ่มเลยรับรองว่าเปิดเกมแล้วเจอกันครับทั้งในระบบ iOS และ Android เลยนะข้อแรกครับเกียวเมและมุอิจิโร่นั้นเป็นเสาหลักที่ได้ขึ้นมาเป็นเสาหลักได้รวดเร็วที่สุดในเรื่องโดยการเข้ามาเป็นเสาหลักหลังจากที่เพิ่งได้จับดาบเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นเองครับข้อที่สองครับซาโยะเด็กที่เกียวเมช่วยจากอสูรนั้นไม่ได้อยากจะว่าร้ายเกียวเมครับแต่ที่ตัวของเธอพูดไปแบบนั้นเนี่ยจนทำให้เกียวเมนั้นถูกจับเป็นเพราะว่าตัวของเธอช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเนื้อหาตรงนี้นั้นนะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของเกียวเมครับและมันก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เกียวเมนั้นโดนจับไปนั่นเองข้อที่สามครับศิษย์พี่ของเซนิสึนะครับอย่างไคงาคุเนี่ยคือเป็นเด็กคนหนึ่งในวัดที่เกียวเมนั้นเลี้ยงดูอยู่และเขานั้นเนี่ยก็ได้ชักชวนให้ปีศาจบุกเข้ามาทำร้ายเด็กคนอื่นๆเพื่อแลกกับชีวิตของตัวเองครับในตอนนั้นไคคาคุเนี่ยได้ถูกเนรเทศออกไปจากกลุ่มเพื่อนๆเพราะถูกจับได้ว่าแอบขโมยเงินครับมันจึงทำให้ไคงาคุนั่นเองครับได้หนีออกมาและได้เจอเข้ากับอสูรรวมไปถึงร้องขอให้อสูรนั้นไว้ชีวิตตนเพื่อแลกกับการช่วยเหลือนะครับให้อสูรนั้นได้เข้าไปทำร้ายเด็กๆในวัดนั่นเองครับข้อที่สี่ครับหนึ่งในวิธีการขึ้นไปเสาหลักได้เนี่ยคือการที่สามารถกำจัดอสูรได้ห้าสิบตนหรือกำจัดอสูรจันทราให้ได้หนึ่งตนนั่นเองครับข้อที่ห้าเคียวจูโร่นั้นนะครับเกือบได้เป็นเสาหลักตั้งแต่ภารกิจแรกของเขาเคียวจูโร่ในวัยเด็กนั้นนะครับได้รับภารกิจแรกให้ไปกำจัดอสูรมีขลุ่ยตัวหนึ่งและจากการบอกเล่าของอสูรตนนี้นั้นนั่นเองนะครับมันทำให้เรารู้ว่าอสูรตนนี้นั้นได้สังหารมนุษย์มามากมายและเกือบจะได้ขึ้นเป็นสิบสองอสูรจันทราอยู่แล้วครับแต่การที่เคียวจูโร่นั้นสามารถเอาชนะมาได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขานั้นเนี่ยได้รับคำใบ้เกี่ยวกับความสามารถของอสูรตนนี้จากเหล่าเพื่อนๆนักล่าอสูรที่ได้มาถึงและตายลงก่อนหน้าจึงทำให้เคียวจูโร่นั้นนะครับสามารถเอาชนะอสูรตนนี้ไปได้นั่นเอง ข้อที่หกครับอุโรโคดาคิซากจินั่นเองใส่หน้ากากตลอดเวลาเพราะภายใต้หน้ากากของเขานั่นเองครับตัวของเขากลับเป็นคนที่มีใบหน้าที่อ่อนโยนและใจดีเหลือเกินจึงไม่เหมาะสมนะครับในการเปิดหน้าสู้กับอสูรสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยจำเป็นจะต้องปกปิดใบหน้าด้วยหน้ากากจนกลายเป็น character ของขี้แกอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับข้อที่เจ็ดครับงานอดิเรกของยูชิโร่คือการเขียนไดอารี่ทุกๆวันครับเกี่ยวกับเรื่องราวของทามโยะที่ก็ต้องขอบอกเลยนะว่าพ่อหนุ่มคนนี้นะครับอย่างยูชิโร่เนี่ยคลั่งรักกันสุดๆแหละครับเรียกได้ว่าเขานั้นแทบจะเขียนเรื่องราวของทามโยะมา เจ็ดถึงสิบ หน้าต่อวันกันเลยล่ะครับและในบันทึกของเขาเนี่ยก็ยังมีชื่อว่าบันทึกเลดี้ทามโยะอีกด้วยนะบอกไว้เลยว่ายูชิโร่เนี่ยรักใครรักจริงเคารพจริงสุดๆล่ะครับข้อที่แปดครับซุซามารุและยาฮาบะครับอสูรที่อ้างตนว่าเป็นสิบสองอสูรจันทรานั้นทั้งคู่เมื่อเคยเจอกันเป็นครั้งแรกในระหว่างที่ได้รับภารกิจจากมุซันให้มาจัดการทันจิโร่ครับข้อที่เก้าอีกาของทันจิโร่มีชื่อว่ามัตสึเอมอนเทนโนจิครับซึ่งอีกาของทันจิโร่นี่เองนะครับก็คิดว่าทันจิโร่นั้นเป็นลูกศิษย์ของมันอีกด้วยครับข้อที่สิบครับปราณบุภาและปราณอสรพิษนั้นเป็นปราณที่แยกออกมาจากปราณวารีอีกด้วยนะข้อที่สิบเอ็ดครับอีกาหรือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นนกกระจอกนะครับของเซนิสึนั้นมีชื่อว่าซันทาโร่ครับที่เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคของเรื่องเลยทีเดียวเพราะพาหนะบินนะครับของเซนิสึนั้นดันเป็นนกกระจอกและชื่อเดิมของมันก็มีชื่อว่าอุโคกิครับข้อที่สิบสองครับมุซันหวาดกลัวกลุ่มอสูรที่อาจจะเกิดการปฏิวัติกับตนนะครับจึงได้ออกกฎข้อห้ามแม่อสูรนั้นรวมตัวกันจากปากของทามโยะแล้วเนี่ยเธอนั้นนะครับได้บอกถึงการที่มุซันกลัวการรวมตัวของอสูรเป็นอย่างมากจึงได้พยายามนะครับใส่คำสาปลงไปในตัวของอสูรใต้บังคับบัญชาเพื่อกันเหล่าอสูรนะครับขัดคำสั่งหรือทำสิ่งที่ไม่สมควรก็จะได้สามารถจัดการอสูรเหล่านั้นไปได้โดยง่ายครับ
かわいそうですが、さようなら。
ข้อที่สิบสามครับอิโนสุเกะเนี่ยกว่าจะเรียกชื่อใครถูกเนี่ยก็จะต้องพูดอยู่ประมาณเจ็ดครั้งครับจากในเนื้อเรื่องนั่นเองครับเราจะได้เห็นว่าอิโนสุเกะนั้นปกติแล้วจะไม่ค่อยเรียกชื่อใครถูกสักเท่าไหร่นะแต่ในวิกิแฟนดอมนั้นนะครับได้มีการให้ข้อมูลแล้วก็บอกให้พวกเรารู้แหละครับว่าทุกๆประมาณเจ็ดครั้งเนี่ยอิโนสุเกะนะครับจะต้องมีสักครั้งหนึ่งนะครับเรียกชื่อคนนั้นๆเนี่ยได้ถูกต้องครับข้อที่สิบสี่ครับอาหารที่ทันจิโร่ชอบก็คือข้าวปั้นสาหร่ายบ๊วยครับข้อที่สิบห้าอาหารอีกแล้วแต่เป็นอาหารของเซนิสึครับอาหารที่เซนิสึชอบก็คือปลาแซลมอนครับข้อที่สิบหกครอบครัวของทันจิโร่นั่นเองครับมักจะปิ้งข้าวเกรียบปากหม้อหลังจากที่จบเทศกาลต่างๆครับข้อที่สิบเจ็ดครับก่อนจะมาเป็นปราณวารีนั้นปราณวารีมีชื่อเดิมว่าปราณอุโรโกะดาคิที่ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยผู้เขียนนั่นเองครับอันนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรานั้นกั้นขำออกมากันเลยนะเพราะชื่อปราณนะครับที่ผู้เขียนแต่เดิมนะครับที่จะให้เป็นปราณวารีที่เราอ่านหรือฟังกันมาเนี่ยมันดันมีชื่อว่าปราณอุโรโกะดาคิครับแต่ดีนะที่พี่บกของเรานั้นเบรกกันไว้ได้ทันและได้ตบๆนะครับให้มันเท่ขึ้นจนกลายเป็นชื่อปราณวารีที่เรานะคุ้นหูกันในปัจจุบันนั่นเองครับข้อที่สิบแปดปราณเสียงนะครับมีรากฐานมาจากปราณอัศนีอีกด้วย ข้อที่ สิบเก้า อุซุยเทนเงินนะครับถือได้ว่าเป็นคนที่เท้าไวที่สุดในเหล่าบรรดานักล่าอสูรกันเลยล่ะข้อที่ ยี่สิบ เสาหลักหินผานั้นได้รับการเคารพมากที่สุดในเหล่าบรรดาเสาหลักด้วยกันข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ครับมุอิจิโร่ผู้เปรียบเทียบกับเสาหลักคนอื่นๆเป็นสัตว์หรือไม่ก็สิ่งของอยู่ตลอดเวลาในสายตาของเสาหลักหมอกหรือมุอิจิโร่นั่นเองครับเขามักจะมองเสาหลักด้วยกันเป็นเหมือนกับสัตว์ต่างๆนะครับแต่มีเพียงแค่กิยูคนเดียวที่เขามองว่าเป็นสิ่งของที่ตั้งโชว์ที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของกิยูนั้นนะครับไม่ค่อยพูดไม่ค่อยได้แสดงความคิดเห็นออกมานะครับในตอนที่เจอกันนั่นเองข้อที่ ยี่สิบสอง ครับคันโรจิมิซึรินะครับคือเสาหลักนะครับที่ผู้คนต่างบอกว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นคนคุยด้วยง่ายที่สุดในเหล่าบรรดาเสาหลักข้อที่ ยี่สิบสาม ซึนาซึงาวะซาเนมิเสาหลักวายุคือเสาหลักนะครับที่พูดคุยด้วยยากที่สุดในเหล่าบรรดาเสาหลักด้วยกันครับข้อที่ ยี่สิบสี่ ครับทามโยะเนี่ยถึงแม้อายุของเธอจะหลายร้อยปีแล้วแต่ร่างกายของเธอนั้นมีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีอยู่ครับแถมหน้าตาของเธอเนี่ยก็ยังดูอ่อนกว่าวัยทำให้เธอนั้นดูเหมือนเพียงแค่อายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีเท่านั้นเองข้อที่ ยี่สิบห้า งานอดิเรกของโคคุชิโบคือการเล่นโกะครับข้อที่ ยี่สิบหก ครับยูชิโร่นั้นนะครับไม่เคยบอกความรู้สึกจริงๆกับทามโยะเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะตัวของยูชิโร่นั้นเห็นว่าตัวของทามโยะนั่นเองนะครับเคยมีสามีแล้วก็ลูกอยู่แล้วครับข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ครับยูชิโร่เนี่ยขอให้ชาติหน้าเขานั้นนะครับได้เกิดมาเป็นสามีภรรยากับทามโยะและทามโยะเองเนี่ยก็ได้พยักหน้าตอบกลับอีกด้วยข้อที่ ยี่สิบแปด ซึมะภรรยาของอุซุยเทนเงินนะครับเดิมทีเขาเนี่ยไม่ได้รับการรับเลือกเป็นภรรยาของอุซุยครับแต่ตัวเองเนี่ยอยากเป็นก็เลยร้องไห้งอแงจนเธอเนี่ยได้กลายมาเป็นภรรยาของอูซุยเทนเงินในที่สุดนอกจากนี้นะครับเธอก็ยังเป็นคนที่ชอบทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอีกด้วยข้อที่ ยี่สิบเก้า คิเอะหรือแม่ของทันจิโร่รวมไปถึงทันจิโร่เนี่ยรู้จักสถานที่ที่มีดอกฮิกังบานะสีน้ำเงินบานอยู่และทันจิโร่ในวัยเด็กเองครับก็เคยไปเห็นมันมาแล้วนะโดยที่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูดีๆเนี่ยเราจะแอบเห็นนะครับว่าในตอนที่สู้กับรุยทันจิโร่เนี่ยได้มีการย้อนความทรงจำถึงความทรงจำเก่าๆและมันเนี่ยก็แอบจะเห็นดอกฮิกังบานะสีน้ำเงินอยู่อีกด้วยครับ
死ぬ。負ける。
ข้อที่ สามสิบ ครับดอกฮิกังบานะสีน้ำเงินที่หลายๆ ปีเนี่ยจะบานสักครั้งหนึ่งและในระยะเวลาในการบานนั่นเองนะครับก็จะสั้นมากๆทำให้ผู้คนนั้นนะครับยากที่จะพบเห็นดอกนี้ครับข้อที่ สามสิบเอ็ด ครับสุสานของอุตะหรือภรรยาของโยริอิจินั้นคือสถานที่เดียวที่ดอกฮิกังบานะนั้นเบ่งบานครับข้อที่ สามสิบสอง ครับโคคุชิโบตั้งแต่เขานั้นเป็นอสูรข้างขึ้นที่หนึ่งเนี่ยก็เคยถูกท้าชิงตำแหน่งมาแล้วจากอสูรสามตนแต่เขานั้นนะครับก็ไม่เคยแพ้เลยข้อที่ สามสิบสาม ครับอาคาสะนั้นเคยท้าประลองกับโคคุชิโบเพื่อแย่งชิงอันดับหนึ่งมาแล้วแต่ก็ได้พ่ายแพ้ต่อโคคุชิโบครับอันดับที่ สามสิบสี่ ดาบของโคคุชิโบมีชื่อว่าเคียวโคคุคามุซาริซึ่งแปลว่าโศกเศร้าว่างเปล่าเทพเจ้าแห่งการลาจากนะครับเป็นดาบที่ทำมาจากกระดูกและเลือดของโคคุชิโบเองทำให้มันนั้นนะครับมีความสามารถในการฟื้นฟูจากการแตกหักได้ครับซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบทพลังนะครับที่มาจากอสูรนั่นเองข้อที่ สามสิบห้า ครับอาคาสะเป็นอสูรเพียงตนเดียวในเรื่องนะครับที่เลือกจะฆ่าตัวตายด้วยตัวเองครับข้อที่ สามสิบหก ครับนาคิเมะนะครับอสูรนะครับที่ดีดพินบิวะก่อนที่เธอนั้นจะมาเป็นอสูรนั้นเธอเคยคิดจะไปฆ่ามุซันแต่ก็อย่างว่าแหละครับถูกมุซันทำให้กลายเป็นอสูรไปก่อนข้อที่ สามสิบเจ็ด ครับรุยนั้นเป็นอสูรข้างแรมในอันดับที่ ห้า แต่ความสามารถในการต่อสู้ของเขานั้นสูงมากสามารถเทียบชั้นกับลำดับที่หนึ่งหรือลำดับที่สองได้เลยมุซันนะครับเชื่อว่ารุยนั้นเนี่ยหากดูดกลืนเหล่าอสูรนะครับที่ตัวของรุยเคยให้พลังไปเนี่ยรุยนั้นจะสามารถต่อสู้กับเสาหลักได้อย่างสูสี และการที่มีอันดับที่ไม่ได้อยู่สูงนะครับเป็นเพราะว่ารุยนั้นไม่ค่อยใฝ่หาพลังมากเขานั้นนะครับจึงไม่ได้ท้าชิงเพื่อไต่ลำดับขึ้นมาครับ
もしかして僕に勝つつもりなのかな。
ข้อที่ สามสิบแปด ครับอีกาของชิโนบุมีชื่อว่าเอ็น สามสิบเก้า เดิมทีแล้วเซนิสึนะครับมีผมสีดำแต่โดนฟ้าผ่าเลยกลายมาเป็นสีเหลืองทองทำให้บางทีนั้นเราจะได้เห็นเซนิสึเนี่ยที่มีผมสีดำแล้วเนี่ยก็กลับดูไม่ค่อยคุ้นตาสักเท่าไหร่เนาะข้อที่ สี่สิบ ครับคนที่ใช้ดาบสองมือในกลุ่มนักล่าอสูรมีด้วยกันสองคนนั่นก็คืออิโนสุเกะและอูซุยเทนเงนทั้งนี้เองเนี่ยเราก็ไม่ได้รวมเกียวเมและเกนยะเข้าไปด้วยนะเนื่องจากทั้งคู่นั้นนะครับแม้ว่าจะใช้อาวุธสองมือแต่ก็ไม่ได้ดูเป็นดาบสองมือกันสักเท่าไหร่ครับข้อที่ สี่สิบเอ็ด ครับอีกาของอิโนสุเกะนั้นจะถูกอิโนสุเกะเนี่ยจับกินกว่าทั้งหมดเนี่ยสิบแปด ครั้งครับข้อที่ สี่สิบสอง ครับอาหารโปรดของกิยูก็คือแซลมอนต้มไชเท้า สี่สิบสาม มิซึริชอบกินซากุระโมจิมากนะครับจนทำให้ผมของเธอนั้นเปลี่ยนเป็นสีชมพูอย่างที่เราเห็นกันเลยทีเดียวนะข้อที่ สี่สิบสี่ ครับที่เนซึโกะนั้นนะครับใช้กรงเล็บในการต่อสู้เป็นหลักเพราะถ้าเธอนั้นนะครับใช้เลือดเยอะเกินไปจะทำให้เธอนั้นรู้สึกง่วงนอนข้อที่ สี่สิบห้า หัวของทันจิโร่นั้นแข็งระดับที่สามารถน็อกเสาหลักได้กันเลยล่ะในช่วงที่จบศึกรถไฟแห่งนิรันดร์นั่นเองครับทันจิโร่ก็ได้ไปพบกับชินจูโร่พ่อของเคียวจูโร่จากการปะทะกันของอารมณ์นั่นเองครับมันจึงทำให้ทันจิโร่นั้นนะครับใช้หัวโหม่งชินจูโร่จนหมดสติกันไปเลยล่ะครับ สี่สิบหก ในระยะเวลานะครับการที่จะมาเป็นเสาหลักได้โดยปกติแล้วจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยในสองปีและคนปกตินั้นก็จะต้องใช้ระยะเวลาถึงห้าปีครับถึงจะสามารถไต่เต้าขึ้นมาเป็นเสาหลักได้นะข้อที่ สี่สิบเจ็ด ครับเคียวจูโร่นั้นนะครับไม่มีลูกศิษย์อันเนื่องมาจากเขาเนี่ยเป็นคนที่ฝึกค่อนข้างโหดครับและลูกศิษย์ที่เคยฝึกกับเขานั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าหนีหายกันไปหมดครับข้อที่ สี่สิบแปด โดมะเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนร่าเริงอัธยาศัยดีและทำงานดีครับแต่มักจะถูกมุซันเมินใส่เพราะในประสบการณ์ของมุซันแล้วอสูรที่ไม่มีความทะเยอทะยานมักจะเป็นอสูรที่ไม่ค่อยได้ความสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องขอยอมรับว่าโดมะแข็งแกร่งจริงๆ สี่สิบเก้า ครับคนที่แข่งงัดข้อโหดที่สุดในเสาหลักได้ก็คือเสาหลักหินผาอย่างเกียวเมฮิเมจิมะครับ ห้าสิบ เกียวเมฮิเมจิมะนะครับหรือเสาหลักหินผาเป็นเพียงคนเดียวในเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่ไม่ใช้อาวุธนะครับที่ดูลักษณะเป็นดาบหรือเป็นมีดเลยครับอย่างตัวของเกนยะนั่นเองนะก็ยังพกมีดสั้นอยู่ด้วย ห้าสิบเอ็ด คางายะนั้นเป็นผู้นำหน่วยพิฆาตอสูรรุ่นที่ เก้าสิบเจ็ด โดยที่เขานั้นถูกแต่งตั้งขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยตั้งแต่อายุเพียงแค่สี่ปีเท่านั้นห้าสิบสอง ครับ มุซันเนี่ยมีหัวใจทั้งหมดเจ็ดดวงและสมองอีกห้าก้อนทำให้เขานั้นเนี่ยไม่สามารถฆ่าให้ตายง่ายๆได้จริงๆ ห้าสิบสาม ครับในตอนเด็กเนี่ยโยริอิจินะครับไม่ยอมพูดกับใครเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยพูดถึงการที่เขานั้นเป็นเด็กอัปมงคลที่เขานั้นได้เกิดมาดังนั้นโยริอิจินะครับจึงอยากจะลบตัวตนและไม่อยากจะสร้างความเดือดร้อนให้กับวงตระกูลจึงได้พยายามเก็บตัวเงียบๆเลยครับและทำให้ตัวเองเนี่ยไม่เป็นจุดที่น่าสนใจครับข้อที่ ห้าสิบสี่ ดาบของชิโนบุครับเป็นผลงานของหัวหน้าหมู่บ้านช่างตีดาบท่านเทจจินนั่นเองครับข้อที่ ห้าสิบห้า ปราณวารีเป็นปราณที่ใช้ง่ายและเป็นปราณที่เหล่านักล่าอสูรใช้เยอะที่สุดในบรรดาปราณทั้งหมดข้อที่ ห้าสิบหก ครับปราณหรือท่วงท่าต่างๆนั้นไม่ได้สร้างธาตุขึ้นมาได้จริงครับแต่เป็นการเคลื่อนไหวต่างๆของกระบวนท่านะครับที่เหมือนกับธาตุนั้นๆจนทำให้ดูเหมือนว่ามีธาตุนั้นออกมาจากดาบครับข้อที่ ห้าสิบเจ็ด ครับนกของกิยูแก่มากแล้วหลายๆครั้งนกของกิยูเนี่ยจะรับคำสั่งมาแบบผิดๆนะครับจนบางทีเนี่ยเผลอไปยุ่งเข้ากับการต่อสู้จนทำให้กิยูนั้นนะครับมีความกังวลอยู่บ่อยๆเวลาฟังจากนกของแกนะ ห้าสิบแปด ครับถ้าหักดาบของอาคาสะนั้นนะครับที่ใช้ในการต่อสู้กับกิยูเป็นกระบวนท่าที่เขาเองเนี่ยก็เคยใช้นะครับในขณะที่เขานั้นเป็นมนุษย์อยู่อีกด้วยและเรียกกระบวนท่านั้นว่าผ่ากระดิ่งครับข้อที่ห้าสิบเก้าโยริอิจินะครับสามารถมองเห็นโลกนี้หรืออะไรก็ตามนะครับได้อย่างทะลุปรุโปร่งหรือที่เรานั้นจะได้เห็นในมังงะว่าเขานั้นสามารถมองเห็นอวัยวะภายในร่างกายของอีกฝ่ายได้เพื่อที่จะสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวการต่อสู้ล่วงหน้าได้ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กครับหกสิบอาคาสะนั้นนะครับไม่ได้เคารพหรือเกลียดชังมุซันเลยเขานั้นทำหน้าที่เพียงแต่เพราะว่าเขานั้นนะครับเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้นเองครับไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมากมายกับมุซันหกสิบเอ็ดครับอสูรที่ถูกตัดหัวจากร่างจริงแล้วไม่ตายมีอยู่ด้วยกันสามคนนั่นก็คืออาคาสะโคคุชิโบและมุซันทั้งนี้เองเนี่ยผมไม่ได้นับรวมอสูรข้างขึ้นที่หกนะครับอย่างดาคิและกิวทาโร่มานะเนื่องจากอสูรทั้งคู่นั่นเองครับถือได้ว่าเป็นอสูรแพ็คคู่เมื่อถูกตัดหัวนะครับในเงื่อนไขเนี่ยก็ยังถือว่าตายอยู่ดีซึ่งแตกต่างจากอาคาสะโคคุชิโบแล้วก็มูซันครับที่หลังจากการถูกตัดหัวจากร่างจริงหรือว่าหัวจริงๆไปแล้วเนี่ยอสูรเหล่านั้นนะครับก็ยังสามารถงอกหัวกันขึ้นมาใหม่ได้แล้วก็ไม่ว่าจะฟันในตำแหน่งหัวมากเท่าไหร่ก็ไม่ตายสักทีครับข้อที่หกสิบสองปราณจันทราของโคคุชิโบนั้นเป็นปราณที่มีกระบวนท่าเยอะที่สุดภายในเนื้อเรื่องถ้าเรานับแค่ปราณหลักๆเพียวๆของปราณจันทรานั้นนะครับโดยไม่เอาปราณอื่นมาผสมเลยจำนวนของปราณจันทราที่โคคุชิโบใช้เนี่ยมีจำนวนมากถึงสิบหกกระบวนท่ากันเลยล่ะครับหกสิบสามโดมะเป็นอสูรที่มีพรสวรรค์มากกว่าอสูรตนอื่นๆมากๆถึงแม้โดมะเองครับจะไม่ได้มีการโหยหาความแข็งแกร่งหรือความทะเยอทะยานแต่เขานั้นเนี่ยกลับได้เลื่อนขั้นขึ้นมาจนกลายมาเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นอันดับที่สองได้อันเนื่องมาจากโดมะนั่นเองมีพรสวรรค์มากกว่าอสูรตนอื่นๆหลายเท่าอย่างที่เราบอกไปนั่นแหละครับถึงแบบนั้นเองนะมันก็คงจะมีการช่วงชิงนับตำแหน่งอสูรอยู่เนืองๆเช่นกันครับ
俺の心配はしてくれないのかい？俺は。
ข้อที่หกสิบสี่ครับอาคาสะนั้นเป็นอสูรที่มุซันนั้นถูกใจมากๆอีกหนึ่งตนเลยแหละครับถึงแม้ว่าบางครั้งแล้วเนี่ยอาจจะเคยเห็นอาคาสะนั้นถูกมุซันดุมาอยู่บ้างแต่ด้วยความที่อาคาสะนั้นนะครับต่อสู้อย่างตรงไปตรงมาไม่มีเบื้องลึกเบื้องหลังและถึงแม้เขานั้นนะครับจะเลือกปฏิบัติไม่ยอมกินผู้หญิงเลยแต่มุซันนั้นนะครับก็ยังปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปอันนี้เราเองเนี่ยก็จะพอเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าอาคาสะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างลูกรักเด็กปั้นมุซันก็พอสมควรกันเลยล่ะขนาดโดมะเองยังเคยบ่นเกี่ยวกับการที่มุซันนะครับปฏิบัติต่ออาคาสะนั้นพิเศษกว่าอสูรตนอื่นๆอีกด้วยข้อหกสิบห้าครับอาคาสะนั่นเองครับเคยยื่นเรื่องร้องเรียนให้กับมุซันเกี่ยวกับโดมะนะครับทำตัวหนวกหูวุ่นวายและนั่นก็เป็นครั้งเดียวที่อาคาสะนะครับได้ทำการโต้เถียงกับมุซันหกสิบหกครับในตอนแรกนั้นมุซันจะไม่ได้ตั้งใจทำให้เอ็นมุนั้นกลายเป็นอสูรครับในช่วงที่มุซันนั้นเจอกับเอ็นมุในช่วงที่เขากำลังเป็นมนุษย์และกำลังควักไส้กินเอ็นมุอยู่นั่นเองครับเอ็นมุกลับไม่รู้สึกเจ็บที่แผลที่กำลังสาหัสถึงชีวิตเลยแถมเขานั้นเนี่ยก็ยังพูดแสดงความอิจฉาและชื่นชมมุซันที่เป็นอสูรเรียกได้ว่าเอ็นมุเนี่ยนะครับกำลังจะตายอยู่แล้วก็ยังอวยมุซันอยู่ได้และแน่นอนแหละครับว่าอารมณ์ชั่ววูบในตอนนั้นมุซันเนี่ยก็ได้ให้เอ็นมุกลายเป็นอสูรครับหกสิบเจ็ดครับทันจิโร่คือคนที่ใช้กระบวนท่าหรือปราณได้มากที่สุดภายในเนื้อเรื่องถ้าพูดถึงทันจิโร่แล้วเนี่ยเขานั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่สามารถใช้ปราณวารีได้ถึงสิบกระบวนท่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับทันจิโร่นั้นยังสามารถใช้ปราณตะวันได้อีกสิบสามกระบวนท่ารวมแล้วเนี่ยทันจิโร่นั้นนะครับสามารถใช้ปราณได้ทั้งหมดยี่สิบสามกระบวนท่ากันแล้วใช่ไหมล่ะครับอันนี้เนี่ยยังไม่ได้รวม skill ต่างๆที่ทันจิโร่ได้เรียนรู้มาจากคนอื่นอีกด้วยนะอย่างท่าที่เขาเนี่ยพยายามลอกเลียนแบบตัวของเซนิสึนะครับซึ่งถ้าเกิดรวมๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่สามารถใช้กระบวนท่านะครับได้มากที่สุดในเนื้อเรื่องกันแล้วล่ะครับ
日運の竜。
ข้อที่หกสิบแปดครับดาบนิชิรินสีดำนะครับหรือเรียกกันว่าดาบดำเนี่ยคือดาบที่เหมาะสมกับคนที่ใช้ปราณตะวันครับข้อที่หกสิบเก้าครับโยริอิจินั่นเองครับเป็นคนเดียวที่มีปราณปรากฏและอายุเกินยี่สิบห้าปีซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนนะว่ามันนั้นนะครับจะแตกต่างจากเกียวเมเพราะเกียวเมนั้นนะครับเพิ่งจะมีปราณเนี่ยปรากฏออกมานะครับหลังอายุยี่สิบเจ็ดปีครับข้อที่เจ็ดสิบครับปราณตะวันเป็นปราณนะครับที่เหล่าอสูรต่างเห็นตรงกันว่าหากโดนไปแล้วเนี่ยจะเป็นปราณนะครับที่เจ็บปวดและทรมานมากที่สุดครับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดครับปราณตะวันกระบวนท่าที่สิบสามนั้นนะครับจะเป็นปราณนะครับที่นำกระบวนท่าที่หนึ่งถึงสิบสองมาร่ายรำซ้ำๆวนไปวนมาเรื่อยๆจนเกิดเป็นกระบวนท่าที่สิบสามนั่นเองครับข้อที่เจ็ดสิบสองเนซึโกะเป็นอสูรตนแรกในเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่สามารถเอาชนะดวงอาทิตย์ได้ข้อที่เจ็ดสิบสามครับแม้หลังจากจบศึกของมูซันไปแล้วเนี่ยแต่การร่ายรำฮิโนงามิคางูระนั้นก็ยังถูกสืบทอดต่อไปเรื่อยๆจนถึงอนาคตซึ่งเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานของทันจิโร่นะครับที่สามารถร่ายรำได้ถึงแม้ว่าพวกเขานั่นเองครับจะไม่รู้ว่ามันคือกระบวนท่าของปราณตะวันก็ตามข้อที่เจ็ดสิบสี่ครับเซนิสึเนี่ยคือนักล่าอสูรนะครับที่ปรากฏว่าใช้ปราณได้น้อยที่สุดภายในเนื้อเรื่องด้วยความที่เขานั้นนะครับสามารถใช้ปราณเพียงได้แค่สองกระบวนท่าเท่านั้นข้อที่เจ็ดสิบห้าครับร่างทั้งสี่ร่างของฮังเทงูโกรธาเพลิดเพลินโศกายินดีเป็นตัวตนของฮังเทงูในวัยหนุ่มในช่วงที่เขานั้นนะครับยังเป็นมนุษย์อยู่นั่นเองเจ็ดสิบหกปราณทั้งหมดนะครับที่ปรากฏออกมาในเรื่องดาบพิฆาตอสูรมีทั้งหมดด้วยกันเนี่ยสิบสี่บวกหนึ่งปราณครับโดยมีก็คือปราณสัตว์ป่าปราณหมอกปราณจันทราปราณอัคคีปราณบุกผาปราณหินผาปราณเสียงปราณอสรพิษปราณตะวันปราณอัศนีปราณแมลงปราณวารีปราณวายุปราณความรักและท้ายที่สุดที่คนเราพูดถึงบ่อยกันมากที่สุดนะครับนั่นก็คือปราณตะกั่วอ่ะอันนี้หยอกๆนะครับเจ็ดสิบเจ็ดครับอีกาของเกนยะมีชื่อว่าฮาชิบามิเจ็ดสิบแปดครับเสาหลักที่ปรากฏตัวนะครับรวมในเนื้อเรื่องตั้งแต่ปัจจุบันอดีตนะครับทั้งหมดที่ได้มีการเปิดเผยมาด้วยกันเนี่ยมีเพียงสิบสามคนเท่านั้นครับเจ็ดสิบเก้าครับเรนโงคุเคียวจูโร่อาหารที่เขาชื่นชอบมากที่สุดก็คือมันหวานแปดสิบครับมุชิโร่โทคิโตะนะครับหรือเสาหลักหมอกก็คือเสาหลักคนแรกในเนื้อเรื่องนะครับที่ได้มีปราณปรากฏออกมาในร่างกายซึ่งปรากฏออกมานะครับในขณะที่เขานั้นกำลังต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นในลำดับที่ห้าอย่างเกียโกะนั่นเองครับข้อที่แปดสิบเอ็ดครับกิยูนั้นไม่ค่อยภูมิใจกับตำแหน่งของเสาหลักสักเท่าไหร่เพราะเขานั้นคิดว่าตนเองไม่เหมาะกับการเป็นเสาหลักอันเนื่องมาจากตัวของกิยูเองครับเป็นคนที่ไม่สามารถกำจัดอสูรได้เลยจากการสอบที่ผ่านมาแถมยังถูกปกป้องโดยเพื่อนของเขานะครับอย่างตัวของซาบิโตะอีกด้วยข้อที่แปดสิบสองครับกิยูกับมูราตะนะครับเป็นนักล่าอสูรรุ่นเดียวกันแต่เนื่องจากมูราตะนั้นเองครับได้มีความสามารถไม่มากพอทำให้มูราตะนั้นยังเป็นเพียงแค่นักล่าอสูรลำดับที่ไม่ได้สูงมากครับแปดสิบสามครับเสื้อคลุมที่กิยูใส่มีสองลายที่แตกต่างกันโดยลายครึ่งหนึ่งของเสื้อคลุมจะเป็นลายเสื้อคลุมของซาบิโตะเพื่อนรักรุ่นเดียวกันนะครับที่ได้ตายไปแปดสิบสี่ครับเกนยะเป็นเพียงคนเดียวในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับที่ไม่สามารถใช้ปราณอะไรได้เลยแต่เพื่อนๆนั้นก็อย่ามาแย้งนะครับว่าเกนยะนั้นสามารถใช้ปราณตะกั่วได้เพราะว่าจริงๆแล้วอันนั้นไม่ใช่ปราณครับเขาแซวกันเล่นเฉยๆ แปดสิบห้า ครับตอนเป็นอสูรเนซึโกะนั้นเนี่ยแสดงท่าทีเป็นเด็กมากกว่าตอนที่เธอนั้นยังเป็นมนุษย์อีกด้วยและเธอนั้นก็ยังสนิทกับเสาหลักแห่งความรักอย่างมิซึริคันโรจิเป็นพิเศษ แปดสิบหก ครับปราณแมลงของชิโนบุนั้นนะครับมีรากฐานมาจากปราณบุปผา แปดสิบเจ็ด อีกาของเคียวจูโร่นั้นมีชื่อว่าคันนาเมะ แปดสิบแปด อาหารโปรดนะครับของอิโนสุเกะก็คือเทมปุระครับนุ่มฟูดีแปดสิบเก้า สาเหตุที่อิโนสุเกะนะครับพูดได้ทั้งที่เขานั้นถูกเลี้ยงมาโดยหมูป่านั้นมันเป็นเพราะว่าในตอนเด็กๆอิโนสุเกะนั้นนะครับได้ไปพบกับคุณตาใจดีคนหนึ่งซึ่งคอยให้เขาเนี่ยกินอาหารนะครับรวมไปถึงคอยสอนเนี่ยให้เขานั้นสามารถพูดได้ครับ เก้าสิบ อิโนสุเกะนั้นเป็นคนที่เข้ามาในหน่วยพิฆาตอสูรได้โดยที่ไม่มีใครชักชวนเข้ามาครับและไม่มีแม้แต่อาจารย์ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอิโนสุเกะนะครับเพียงไปเจอเข้ากับกลุ่มของหน่วยดาบพิฆาตอสูรและเขานั้นก็ไม่รู้เรื่องครับจึงได้เข้าไปหาเรื่องกับกลุ่มพิฆาตอสูรและเห็นว่ากลุ่มนี้แข็งแกร่งดีก็เลยขโมยดาบแล้วไปสอบด้วยตัวเองครับ เก้าสิบเอ็ด ครับกิยูหวังว่าอยากจะลาออกจากการเป็นเสาหลักและให้ทันจิโร่นั้นขึ้นมาเป็นเสาหลักแทนตนเองเพราะว่าเขานั้นคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับการเป็นเสาหลัก เก้าสิบสอง เสาหลักหมอกมุอิจิโร่โทคิโตะนั้นเป็นเพียงเสาหลักเพียงแค่คนเดียวภายในเนื้อเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่สามารถกำจัดอสูรข้างขึ้นได้ด้วยตัวคนเดียวโดยที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากนักล่าอสูรคนอื่นๆเลย เก้าสิบสาม ครับเคียวจูโร่นั้นหูไม่ค่อยดีครับฟังอะไรไม่ค่อยชัดอันเนื่องมาจากหลังจากที่เขานั้นได้รับภารกิจแรกซึ่งต่อสู้กับอสูรเป่าขลุ่ยตนหนึ่งเมื่อเขาเอาชนะอสูรตนนี้มาได้นะครับเคียวจูโร่ก็บาดเจ็บสาหัสที่หูและด้วยสาเหตุนี้นะครับจึงทำให้เคียวจูโร่นั้นหูไม่ค่อยดีและมักจะพูดด้วยเสียงดังกว่าคนปกติอยู่พอสมควรครับ เก้าสิบสี่ ทามาโยะเองครับเป็นอสูรตนแรกในเรื่องที่หลุดพ้นจากการควบคุมของมุซันมาได้เนื่องจากตอนที่ทามาโยะนั้นนะครับเป็นลูกน้องคนสนิทของมุซันก็ได้ไปพบกับโยริอิจิเข้าและจากการสู้กันจึงทำให้มุซันพ่ายแพ้เกือบตายในตอนนั้นเองครับทามาโยะก็ได้หลุดจากการควบคุมของมุซันครับ เก้าสิบห้า ดาคิและกิวทาโร่นั้นเป็นอสูรเพียงตนเดียวหรือคู่เดียวภายในเนื้อเรื่องนะครับที่ทั้งคู่นั้นต่างมีชีวิตมาจากมนุษย์คนละคนกันและจากตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเรานั้นนะครับก็ได้ถือว่าทั้งคู่นั้นเป็นอสูรตัวเดียวกันนั่นก็คืออสูรข้างขึ้นในลำดับที่หกถึงแม้ว่าจะมีสองคนก็เถอะ เก้าสิบหก ครับกระบวนท่าของอาคาสะทั้งหมดนั้นมีพื้นฐานมาจากสิ่งต่างๆที่อาคาสะนั้นเคยพบเจอมาในตอนเป็นมนุษย์และมีแรงบันดาลใจมาจากหญิงสาวที่เขารักครับ
破壊殺羅針。
เก้าสิบเจ็ด เกนยะนั้นเขินอายต่อผู้หญิงเป็นอย่างมากจากการเปิดเผยหน้าตานะครับของเกนยะที่ได้โผล่ออกมาหลังการจบการสอบนะครับเพื่อเป็นนักล่าอสูรแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นนะว่าเกนยะนั้นนะครับมีการทำร้ายผู้หญิงด้วยแต่เรานั้นคิดว่าคนอย่างเกนยะเนี่ยก็คงจะแข็งกร้าวไม่ฟังใครกันใช่ไหมล่ะครับแต่พอโตขึ้นมาสักเล็กน้อยครับสงสัยฮอร์โมนมันพุ่งพล่านนะครับมันเลยทำให้เกนยะนั้นไม่กล้าคุยกับผู้หญิงสักเท่าไหร่ถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยยังนึกไม่ออกนะครับก็ตอนที่มิซึรินั้นพยายามจะคุยกับเกนยะในภาคช่างตีดาบเกนยะเนี่ยก็เล่นไม่พูดอะไรนะครับนั่นก็ไม่ใช่ว่าพ่อพี่แกยิงอะไรแต่พ่อพี่แกเนี่ยกำลังเขินอยู่ครับ เก้าสิบแปด ครับอีกาของอิโนสุเกะนั้นมีชื่อว่าดงกุริมารุนะครับซึ่งมีความหมายว่าเกาลัดข้อที่ เก้าสิบเก้า อีกาของกิยูเสาหลักวารีนั้นมีชื่อว่าคันซาบุโร่ข้อที่หนึ่งร้อยเซนิสึนั้นเป็นเพียงคนเดียวนะครับที่ไม่ได้เป็นเสาหลักแต่สามารถจัดการกับอสูรข้างขึ้นในลำดับที่หกตนใหม่นั่นก็คือไคคาคุลงได้ด้วยตัวคนเดียวข้อที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับโคเทสึคุงนะครับเด็กน้อยในหมู่บ้านช่างตีดาบนั้นที่ได้พยายามฝึกฝนทันจิโร่กับหุ่นของโยริอิจิเนี่ยมีหน้าจริงนะครับที่เหมือนกับหน้ากากของเขาเรียกได้ว่าใส่หรือไม่ใส่เนี่ยก็หน้าคล้ายๆกันเลยนะพี่แก หนึ่งร้อยสอง ครับงานอดิเรกของเกียวเมก็คือการเป่าขลุ่ยไม้เขานั้นเนี่ยเคยเป่าเนี่ยยาวๆนะครับจนถูกคุณยายเนี่ยเอาไม้ไล่ตีเลยล่ะครับข้อที่หนึ่งร้อยสามครับจริงๆแล้วเนี่ยชุดนักล่าอสูรเดิมนะครับจะเป็นชุดเปิดออกแบบมิซึริเสาหลักแห่งความรักเพราะคนตัดเย็บชุดเดิมที่มีชื่อว่านายมาเอะมาโซโอนั้นมีนิสัยที่ค่อนข้างลามกอยู่บ้างครับก็เลยตัดชุดออกมาเป็นแบบว้าวว้าววมวมสักนิดนึงอ่ะนะแต่ชิโนบุนั้นไม่ถูกใจก็เลยเผาชุดเดิมทิ้งครับพร้อมทั้งสั่งให้ตัดเย็บชุดมาใหม่จึงทำให้เป็นชุดที่เรานั้นนะครับเห็นนักล่าอสูรผู้หญิงคนอื่นๆใส่ในเนื้อเรื่องปัจจุบันซึ่งมิซึริเองเนี่ยก็กลัวเสียน้ำใจของช่างตัดเย็บคนนั้นนะครับจึงได้ยอมใส่ชุดฉบับดั้งเดิมหนึ่งร้อยสี่ทันจิโร่นั้นนะครับมักจะส่งจดหมายทักทายถามไถ่ถึงคนอื่นๆที่เขาเนี่ยเคยพบเจออยู่เสมอถึงแม้ว่าบางคนนั้นอาจจะไม่ได้ตอบจดหมายของเขาเลยครับหนึ่งร้อยห้าดาบของมิซึริเวลาเก็บเข้าฝักนั้นค่อนข้างจะยากลำบากกว่าดาบเล่มอื่นๆเพราะต้องคอยม้วนเก็บแล้วก็พับให้เข้าฝักให้ได้ครับข้อที่หนึ่งร้อยหกพ่อแม่ของฮากาเนะโฮตารุหรือช่างตีดาบของทันจิโร่เป็นประสาทครับเพราะว่าโฮตารุนั้นเอาใจยากเกินไปและได้นำโฮตารุเนี่ยมาฝากท่านเทจินหัวหน้าหมู่บ้านเลี้ยงดูแทนข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดครับอีกาของมุอิจิโร่มีชื่อว่ากิงโกหนึ่งร้อยแปดครับซาเนมิเนี่ยในตอนเข้ามาแรกๆนะครับได้ทำท่าทีก้าวร้าวกับหัวหน้านักล่าอสูรอย่างอุบุยาชิกิคางายะครับแต่ด้วยการตอบกลับอย่างสุภาพของคางายะนั่นเองครับจึงทำให้ซาเนมินั้นครับเห็นถึงความตั้งใจของคางายะและต้องการที่จะกำจัดอสูรจริงๆจึงทำให้ซาเนมินั้นเคารพคางายะอย่างจริงใจและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถูกเสาหลักคนอื่นๆนะครับต่อว่าถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอีกด้วยหนึ่งร้อยเก้าครับอิงูโรโอบาไนนะครับหรือเสาหลักอสรพิษเป็นผู้ชายที่มีแรงกล้ามแขนน้อยที่สุดในเหล่าบรรดาเสาหลักจากผลการจัดลำดับการงัดข้อตัวเขานั้นชนะได้เพียงแค่ชิโนบุคนเดียวเท่านั้นครับหนึ่งร้อยสิบครับซานิมิและอิงูโร่นะครับเสาหลักวายุและเสาหลักอสรพิษเป็นคู่หูที่สนิทกันมากที่สุดนะครับสำหรับพวกเขาซึ่งเรานั้นจะเคยเห็นแล้วนะครับในช่วงตอนที่เนซึโกะนั้นนะครับกำลังจะถูกซานิมิเอาเลือดให้กินอิงูโร่นั้นก็ได้เข้ามาขัดขวางทันจิโร่อย่างรวดเร็วเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนซี้เพื่อนร่วมอุดมการณ์ตัวแสบด้วยกันนะนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับอีกาของอุซุยนั้นชอบแต่งตัวอลังการแถมยังถือว่าเป็นเจ้าแม่แฟชั่นแห่งวงการอีกาอีกด้วยหนึ่งหนึ่งสองครับทันจิโร่นะคือคนที่เคยต่อสู้กับอสูรจันทราและสามารถเอาชนะมาได้เยอะที่สุดภายในเนื้อเรื่องโดยทันจิโร่นั้นนะครับได้ทำการต่อสู้อสูรข้างแรมที่ห้ารุยอสูรข้างขึ้นในลำดับที่หกดาคิและกิวทาโร่อสูรข้างขึ้นในลำดับที่สี่ฮังเทงูร่วมการต่อสู้กับอสูรข้างแรมในลำดับที่หนึ่งและสุดท้ายอสูรข้างขึ้นในลำดับที่สามอย่างอาคาสะถึงอสูรบางตนทันจิโร่จะไม่ใช่เป็นคนจัดการเองอย่างเช่นรุยเนี่ยแต่เราหยิบยกขึ้นมาเพราะการต่อสู้นั้นเรียกได้ว่าทันจิโร่นั้นสนับสนุนและต่อสู้กับอสูรเหล่านั้นได้อย่างดุเดือดครับหนึ่งร้อยสิบสามครับโยริอิจินะครับคือนักล่าอสูรที่เก่งกาจที่สุดภายในเนื้อเรื่องไม่มีใครสามารถมาแทนที่ได้ถ้าเราฟังนะครับมาจากเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะครับทั้งตัวของมูซังและตัวของโคคุชิโบมามากมายเราจะเห็นได้เลยว่าโยริอิจินะครับเป็นคนคนเดียวที่สามารถไล่ต้อนมุซันและสามารถเอาชนะมุซันมาได้ทำให้ตัวของมุซันนั้นนะครับจะต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปและหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีการสามารถไล่ต้อนมุซันได้ด้วยตัวคนเดียวอีกเลยครับหน หนึ่งร้อยสิบสี่ อาจารย์ผู้เขียนดาบพิฆาตอสูรมีชื่อว่าอาจารย์โคโยฮารุโกโตเกะครับข้อที่หนึ่งร้อยสิบห้าเคียวไกอสูรที่มีกลองอยู่ด้านหน้านั้นเป็นแฟนตัวยงนะครับของ The Legend of Eight Samurai หรือชื่อภาษาไทยว่าแปดลูกแก้วอภินิหารครับหนึ่งหนึ่งหกครับทามโยชิโนบุยูชิโร่นะครับไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ในตอนทดลองยานะครับเพื่อที่ปราบอสูรเนี่ยชิโนบุรวมไปถึงยูชิโร่นั้นไม่ค่อยถูกกันครับเพราะชิโนบุนั้นมีความโกรธแค้นต่อปีศาจซึ่งมันแผ่รังสีความโกรธแค้นมาถึงทามโยด้วยมันจึงทำให้ยูชิโร่นั้นรู้สึกหงุดหงิดนะครับที่ชิโนบุนั้นเนี่ยได้ส่งความโกรธแค้นนะครับต่อตัวของทามโยด้วยเช่นกันและการทำงานในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับจะสร้างบรรยากาศที่มาคุเป็นอย่างมากหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับในปัจจุบันเองเนี่ยซาโยเองนะครับก็มีอายุสิบสี่ปีแล้วและเธอนั้นก็ได้รู้สึกผิดอยากจะขอโทษเกียวเมมาตลอดหนึ่งหนึ่งแปดทันจิโร่นั้นเป็นคนเดียวนะครับที่เขานั้นได้สามารถเข้าไปต่อยหน้าอสูรจันทราได้ถ้าใครเนี่ยที่ได้อ่านมังงะแล้วในตอนที่ทันจิโร่ต่อสู้กับอาคาสะทันจิโร่ได้เผลอทำดาบหลุดมือมันจึงทำให้เขานั้นนะครับได้พุ่งเข้าไปต่อยอาคาสะจนเรียกได้ว่าอาคาสะเนี่ยหน้าหันกันเลยสำนึกผิดขึ้นมาได้เลยล่ะครับหนึ่งหนึ่งเก้า มีสองคนนะครับจากในเรื่องที่กลับจากอสูรเป็นคนได้นั่นก็คือเนซึโกะแล้วก็ทันจิโร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบโกโตคาคุชิในหน่วยพิฆาตอสูรนั้นเป็นคนที่พยายามนะครับจะขับรถชนมุซันถ้าบรรดาตัวประกอบต่างๆนะครับที่เราจะมักเห็นในหน่วยพิฆาตอสูรนั้นเนี่ยมักจะมีไม่กี่คนนั่นแหละครับที่เรานั้นพอจะจำชื่อได้และหนึ่งในนั้นก็คือนายโกโตคาคุชินี่แหละครับในศึกสุดท้ายเขานั้นนะครับที่กำลังตื่นตกใจไม่รู้จะทำอะไรก็ได้ขับรถพยายามชนมุซันแบบไม่คิดชีวิตกันเลยล่ะเรียกได้ว่าถ้าไม่มีนายคนนี้นะครับก็อาจจะแพ้ศึกสุดท้ายไปได้เลยนะหยอกๆครับข้อสุดท้ายครับในช่วงที่เนซึโกะนั้นกลับมาเป็นมนุษย์ความทรงจำของเธอนั้นเนี่ยคลุมเครือเกี่ยวกับเซนิสึเพราะในความคิดของเธอนั้นเซนิสึในตอนที่เขานะครับปกป้องเธอจากการถูกอินุสุเกะทำร้ายมันเป็นช่วงที่เนซึโกะนะครับได้เห็นภาพเซนิสึที่เข้มแข็งเป็นคนที่พึ่งพาได้ซึ่งแตกต่างจากตอนปกติที่เอาแต่ร้องไห้โวยวายครับและนี่เองนะครับก็คือเรื่องราวนั้นที่มีในเรื่องรวมไปถึงไม่ได้มีในเนื้อเรื่องนะครับที่ทางเรานั้นได้หยิบยกแล้วก็ไปหามารวบรวมข้อมูลจากหลายๆแหล่งทั้งวิกิแฟนดอมเอยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยท้ายเล่มเอยรวมไปถึงเอามาจากแฟนบุ๊กอีกด้วยครับซึ่งตรงนี้นั่นเองนะครับหากเพื่อนๆนั้นมีเรื่องราวอะไรที่เพื่อนๆนั้นรู้นอกจากที่เรานั้นได้พูดไปนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกเรากันไปได้เลยเพื่อให้ทางเรานั้นนะครับหรือเพื่อนๆคนอื่นๆนั้นที่อาจจะไม่เคยรู้เรื่องราวเหล่านี้เข้ามารับรู้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ดูดาบพิฆาตอสูรสนุกกันเพิ่มมากขึ้นครับยังไงเนี่ยถ้าเกิดข้อมูลตรงนี้นะครับมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้และเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมหรือแท็กนะครับเวลาเพื่อแก้ไขข้อมูลในส่วนที่ทางเราตกหล่นหรือผิดพลาดไปได้เพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นครับเอาละครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ